ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
บงประโอนกุ๊กกุ๊กกระเมียง
วันนี้แม่เอาบางโอนกรุบกรุบเคลียร์
เปิดคลิปแบบนั้น
เขามีแล้ว
อ๋อ
คนอื่นเขาทำ
อ๋อ
วันนี้เสือเหมานะพรุ่งนี้จะลางานแล้ว แจ้งจังฟางนะเสือเด้อ
เสือ8 นาทีเฮ้ย
โยนเดี๋ยวเป็นเว้ยจุดกัด
ก็มันนั่งมาคลิปนั่งมาคลิปเลย
ไม่รู้อะไรเนาะวันนี้ภาษาอังกฤษเขาแหละ
โจ้
ไปชื่อตำราแปลภาษาเขมรมา
จ้อจ้อแหละวันนี้เสือจ้อจ้อแหละ
สอนครับ
อันนี้สอนแล้วนะคะคราวนี้เป็นแล้วนะตัดเหล็กตัดอะไรนี่
บอกนะว่าตัด20เหลือ19
ไปน้องอดิศรกับแทน
20เท่ากัน แบ่ง20แล้วก็ตัดลงไป
ไม่มีคนอยู่ก็ต้องแทนนะแม่
ใช่แล้วค่ะ
ไอ้ยา
โอ้ยเป๊ะเลย
ท่านเปล่ามา
อาร์ตเอ็นยกกระนางมุกครั้งล่าหนู
ไปเจ้า
โอ้เอ็นทำไม
มือไปเฮียวะ
ข้างหน้าขนาดนั้นล่ะ
เก็บเอามือก่อน
อันนี้สอนตามหาถุงมือบ่เดี๋ยวนี้
จัดเอ้ยจัด
มันอย่างนี้อันนี้
ความหมายมันคืออะไรจัดเอ้ยจัด
จัด
ใจ อันนั้นคือสงสาร อันนั้นออยเนอตาเองก็คือสงสารที่คนเดียว
มาชงชานละ
No จ้านั่นแหละ มือบาดเซงเวง มือบาดเซงเวง
แม่นว่าชวนไปกินตำแต้ง ปลาแป้ง
เจอจอจะพูดแล้ว
ผู้สาวทาแป้ง
ผู้สาวทาแป้งก็คือกระมุมเรียมเศร้า กระมุม
เขาทำความสะอาด ก่อนค่อยทอนด้านนอก ทำความสะอาดหน้าจะก่อน เคาะร่องก่อนเด้อ สะอาดสะอาดแล้วค่อยใส่ยาแนวลงไปเลย ใส่รถแล้วทางไปซ่อมอยู่เนาะ
ผมจะเอาใส่โลกแล้วเขาจะไม่เก็บที่
ทีหลังเลยเนาะ
โอ้ยไม่อยากเชื่อดิสอนตา กิน
อยู่กับลุงเป็นทุกอย่าง
มา เผลอเลยเนี่ยไม่ต้องมีตัดเอาอยู่เลย
มันเลือคนเลย ไม่ทันอะไรวันนี้นะพี่น้องเอ้ย
ปูนบ่ท่านปูน
พูดมาว่าท่านลั่นเลยบ่
บ่ท่านละ
อ๋อ
เอารถเสือเอ้ย เดี๋ยวบ่ท่านปูน
ยังอยู่ไม่ให้ไปไหนไม่ใช่ว่าไปไหนนะ ยังอยู่เพราะว่าไม่ให้ไปไหน
นั่นแน่
ไม่ใช่บอกยังอยู่เพราะ ยังอยู่ไม่ไปไหนกับยังไม่ให้ไปไหน
เดี๋ยวไปแชร์พี่เสือนะครับ
จะได้
มันต่างกันตรงที่
ไม่ให้ไปไหนเนี่ย
แม่ออฟได้กี่คลิป
ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนมันต่างกัน
ไม่มีเวลาไปไวไฟต้องเอาเน็ตมือถือเพราะว่า
แม่ก็ได้6คลิปเลยละ ไม่ทันได้ผู้เหลือนะเฮานะ
ถ้าให้ไปลงอะไร
ถ่ายยังเนี่ยถ่ายยัง
ยัง
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะถ่ายเด้อถ่ายเด้อ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วรีบถ่ายเด้อ
เอากล้องออกเลยถ้ากลับบ้านเนี่ยไม่ต้องถ่าย หันไปถ่ายทางอื่น เพราะว่าบุคคลนี้ไม่อยู่ในที่นี้แล้ว
<laughs>
คุณไม่สามารถผ่านกล้องเราได้
เอาเลยพี่เสือเราจะไม่แย่งคอนเทนต์พี่เสือพี่เสือเต็มที่เลย เราจะไม่ถ่ายพี่เสือ เพราะว่าให้พี่เสือถ่ายคนเดียว
แต่ว่าเอาไปปล่อยพรุ่งนี้ใช่ไหม
พี่ลีเดน
เอาหลุดแล้วเอาไปมั่วไว้สัก10คลิปนี่เจ้า
พี่เสือตุนคลิปไว้เอาไว้ปล่อยพรุ่งนี้ อัดไว้เยอะๆเลย
ค่อยปล่อยวันไหนก็มีคนดู
ซื้อแล้วคุณตัดคลิปเป็นเก่ง
ป้าทำไมกล้องเรามาอยู่ข้างหน้าเขาหมดเลยเนี่ย
ลุงก็ร้องเพลง
แอดเสือก็ผสมปูนนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ
เปลี่ยนใจแล้วไม่กลับแล้ว
มาลาอีกช่องแล้ว
อ้าวลาแล้วเหรอ
เปลี่ยนใจแล้ว
อ้าวมันแหละพี่
อ้าว ลาอีกช่องแล้ว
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 อีกแล้วมาลา
โอ้โห
ช่องไหนนะ เป็นช่องอะไรอีกแล้วแม่
ช่องน้องโอ ลาแล้วอีกช่อง
อ้าวคนบอกจะกลับไม่ได้กลับคนไม่ได้บอกจะกลับกลับก่อนว่างั้นเถอะ
เดินทางปลอดภัยจ้าน้องโอ
เอาไปก่อน
อ่ะให้ลุงจิมหายไวๆนะฮะไปด้วยเหรอ โอ้ นี่ FC ลาอีกแล้วสองช่อง โอ้ ย
ช่องดำไปแล้วไปเลย
พอฟื้นบอกว่าให้ไปแล้วไปเลย ถามพ่อเพื่อนด้วยนี่ ถามพ่อเพื่อนด้วยน่ะ
เดี๋ยวแต่เสือ เสือไม่พาไปแล้วเสืออยู่
แล้วเมฆอ่ะ
เมฆก็กลับแล้ว
ครับ
โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยจ้า
เจ้าฝากบ้านไว้ให้กับข่อยละบ่
เฮ้ย
มีเข้าคอกยัง
ด้วยเหรอไม่มีแต่ช่องไฟ
อุ้ยงั้นไปแล้วนะ
ลุงคุณลุงเฟื่องบุญชูจะกลับแล้ว
ไปโชคดี เสียใจเลยสักนิดโชคดีนะจ๊ะ
ไม่เสียใจเลยนะนี่
โอ้ไป
เรา
ไม่หมดเลยใช่ไหม
ใคร
โอ้นี่แม่
ไอ้นี่ไม่พัก
ไอ้เมื่อเขาไปหมดเดี๋ยว
เรานี่ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ไป อันนี้ไม่ไปแต่ถ้าหลังเสร็จบวงสรวง
ไป
มันโดนครุ
กลับสุรินทร์สักวันหนึ่งสองสามวัน
ให้เดินทางไปละวันหนึ่ง
ไม่
เดินทางก็1 วันแล้ว
บอกว่า บ้าน ในห้องอ่ะปลวกกินหมดแล้ว
โอ้
เออ
ปวกได้เข้าไปอยู่แทนแล้ว
ขออนุญาตรื้อ ก็คงจะต้องรื้อห้องนั้นให้หมด รื้อหมดแล้วไม่มีห้องอยู่แล้วตอนนี้
อ้าวก็ไหนบอกว่าไม่มีบ้านน่ะ
เอ้ามันเป็นห้องแม่บ้านที่พ่อกับแม่ ปลวกมันกินหมดแล้วตอนนี้
อ๋องั้นให้ปลวกอยู่ไปก่อน
ก็เลยบอกเออเดี๋ยวบวงสรวงเสร็จ เดี๋ยวจะกลับสุรินทร์
โอ้
นี่กี่ปีแล้วที่ไม่ได้กลับสุรินทร์
เพราะเขาน่าจะดีใจเนาะ
10 กว่าปีแล้วนะคะ
ปรากฏกลับไปไม่เหลือแล้ว
ว่าปวกน่าจะดีใจ
ปลวกพอไปถึงปลวกจำไม่ได้เฮ้ยใครมา
ขนาดผมกลับบ่อยปวกยังกินประตูบ้านเลย
ไม่จริงเขาบอกว่ารื้อเถอะว่าอย่างนี้โอ้ยเนาะ
ป้าไทยบ้านไม่กลับเขาเหรอ ลาแล้วจะปาลุง ป้าไทยบ้านจะกลับเย็นนี้แล้ว เย้
เย้
ไทยบ้านจะไปแล้ว
จะกลับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็คลิปนี้นะคะกลับบ้านกันนะคะ ใครเนาะกลับบ้านสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ